อย่าเพิ่งเอาเริ่ม
ก็จะโรยน้ำตาล
แล้วก็ใส่อะไร
แล้วก็ ใส่นมข้น
อืม นี่นะคะ ปังปิ้งของเรา ที่ได้มานะคะ ไหนดู น่ากินไหม โอ้โห โอ้โห โอ้โอ้ตายโหหมดอ่ะ พูดภาษาพี่ไม้เลยแหม
แหมแหมแหม
อ้าวพูดดู อ้าวพูดภาษาพี่ไม้เลย
ถูกอะไร
เราก็จะมาใส่ไอ
ใส่นมข้น
เออ เราเป็นคนที่ไหนน่ะ
ใหม่
อืม
ก็ยังไงนะไป
เอาแล้วเอา แล้วก็ผลที่ได้ออกมาเป็นยังไง
กิน
โอ้ย เออ เอาก็โชว์ก่อนว่ะ เออ
กิน
เออ